This year's Palme d'Or goes to Uncle Boonmee, who can recall past lives by the Apichatpong Weerasethakul. I mispronounced that, sorry. Wow.
Thank you. Uh, bonsoir. Um,
กลับมาสู่ช่วง Awaken Drama ในรายการ Awaken Life ที วี นะคะ วันนี้มิกก็มาเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างนะคะ มาอยู่ที่สวนหย่อมนะคะ ใน Home Office ที่มีชื่อว่า Kick the Machine ของพี่เจ้ยอภิชาติพงศ์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เขาดีกว่าค่ะ พี่เจ้ย วันนี้ก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากนะคะ ที่ได้มาพูดคุยกับผู้กำกับคนไทยนะคะ ที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติของเรา เพราะหนังของเขานะคะ ได้ไปคว้ารางวัลที่สูงที่สุดในเวทีคานส์ซึ่งเป็นเวทีประกวดหนังระดับโลกนะคะ แค่เราซื้อหนังอะหนังเรื่องนั้นที่มีชื่อแบบว่านำเสนอเข้าไปในคานส์ก็เป็นหนังที่แบบมิตรเลือกซื้อแล้ว แต่เนี่ยได้รางวัลสูงสุด โหสุดยอดค่ะ สวัสดีค่ะพี่เจ้ย
สวัสดีครับ
ขอแสดงความยินดีให้กับพี่และหนังของพี่ด้วยนะคะ อย่างแรกเลยแล้วก็อยากจะถามพี่ว่าพี่ทำหนังมาหกเรื่องแล้ว
<laughs> ขอบคุณมาก
การเดินทางของหนังแต่ละเรื่องของพี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนชีวิตพี่นะก็คือก็คือค่อยๆเหมือนกับว่าเรียนรู้มากขึ้นน่ะเกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับอะไรตอนแรกเราก็ค่อนข้างจะเป็นหนังที่เอ่อพูดถึงความทรงจำเยอะมากวัยเด็กแล้วก็เรื่องต่อๆมาก็ยังความทรงจำอยู่แต่ว่ายังจะเน้นเรื่องของสังคมการเมืองเข้าไปด้วย
อ่ะค่ะ
ในในแง่ที่ประเทศที่เราอยู่เนี่ยมันก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
อะไรเงี้ยอืม
ก็ยังร้อนอยู่ค่ะ
ก็เดินทางมาสามปี <laughs> เรื่องนี้กว่าจะได้สำเร็จก็คือมันจะไปรวมกับงานศิลปะด้วยที่พี่ทำก็คือการสำรวจความทรงจำของภาคอีสาน
สามปี อ่า
ใช่คราวนี้ก็เลยเอ่อ
ได้ข่าวพี่เดินหา location แบบหลายที่มากกว่าจะทำหนังเรื่องนี้ได้
พี่คือ ใช่ ใช่ตะลุยตั้งแต่สกลจนถึงเนี่ย
แล้ว
เอ่อแต่ว่าลุงบุญมีเนี่ยความจริงเขามีตัวตนที่อยู่มีไปทำสมาธิที่วัดนะแล้วก็ท่านหลวงพ่อเนี่ยเขาเขียนหนังสือออกมาใช่คราวนี้พี่ก็ได้แรงบันดาลใจจากหนังสือนั้นในเรื่องของความทรงจำของเขามากเลยอะแต่ว่าทำหนังมาเนี่ยก็เปลี่ยนไปเยอะไม่ไม่ใช่ชีวิตเขาเลย
ทำหนังสือออกมาป่ะคะ ใช่ค่ะ
เป็นแค่แรงบันดาลใจ ถ้าลุงมียังมีชีวิตอยู่ก็คงจะ เอ่อ คงจะพาลูกหลานไปดูหนังเรื่องนี้นะ แล้วคงบอกเอ้ยนั่นมันไม่ใช่ชีวิตกู <laughs> เออแต่ว่าแต่ว่าพี่ว่าภาพยนตร์มันก็คือการสร้างชีวิตเหมือนเหมือนที่พี่ทำหนังอะความทรงจำของพี่ความจริงมันก็ไม่ใช่ความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นมุมมองจากผู้ใหญ่แล้วมองเข้าไป เราก็อยากจะเสนอให้ลุงบุญมีเขาว่าเออดูนี่เป็นมุมมองของเราต่อเอ่อต่อความความเชื่อของคุณที่คุณระลึกชาติได้นะ อะไรเงี้ยฮะคิดว่าคิดว่าแกคงสนุกไปกับหนัง
ผีบ่ยึดติดกับหม้องใด สิยึดติดแต่กับคน กับสิ่งมีชีวิต
ถ้าข้อยบ่มีชีวิตล่ะ
แล้วแล้วพี่รู้ไหมว่ามีรายการอยู่ในทีวี
ใช่แล้ว
ในหนังของพี่ด้วยตอนช่วงที่ก่อนที่ว่าจะไปอาบน้ำ
ใช่แล้ว เป็นเกียรติมากที่มีที่
<laughs> แล้วหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะวันหนึ่งหนูจะมาสัมภาษณ์พี่ แล้ววันนั้นที่พี่หนูโทรมาพี่ก็แบบว่ารายการเราจะไปอยู่ในหนังแล้วได้พี่เดี๋ยวให้คุยกับพี่เอง
<laughs> เป็นช่วงเป็นช่วงอะไรนะ เป็นเพน
เป็นเชื่อเพื่อนใช่รุ่นพี่เพื่อนหนูกำลังกราฟฟิตี้อยู่
อ่าฮะ
มันก็ไม่ <laughs> ก็เลยแบบอ่านรายการของเราก็ได้ไปถึงเมืองคานเหมือนกันนะคะเซี่ยวเซี่ยวจอทีวี
เออ ไปด้วยกัน
ก็ แล้วหนังของพี่ที่ผ่านมาหกเรื่องนี่หลายๆคน บ้านเราโดยเฉพาะอาจจะบางคนอาจจะแบบดูยากดูไม่รู้เรื่องหรืออะไรเงี้ยพี่มีคำแนะนำหรือบอกเขายังไงดีว่า
อืม อืม
มันอาจจะไม่ได้ดูยากหรือว่าเป็นมุมมองของพี่สำหรับ
อืม ก็ ตอบด้วยการเกาจมูก <laughs> เออ
<laughs>
คือมันมันพี่พูดยากเพราะว่าพี่มุมมองของพี่เองอ่ะพี่รู้สึกว่าหนังพี่ดูง่ายไง
ค่ะ
เพิ่งทำออกมา แต่ว่าถ้าจะพูดถึงเฉพาะลุงบุญมีเนี่ยก็มีเสียงตอบรับออกมาแปลกๆก็คือที่แปลกก็คือเขาบอกว่าดูง่ายนะอะไรเงี้ย
แล้วตลกด้วย
ถ้าเทียบกับหนังเรื่องอื่นใช่ใช่ก็เลยว่าเออมันก็เออ
ใช่
เป็นเป็นรางวัลเหมือนกันเป็นความรู้สึกที่ดีของคนทำหนังที่ว่าเอ่อจากที่โดนโจมตีว่าคนดูหนังไม่รู้เรื่องกับอยู่ดีว่าเอ้ยไปหัวเราะในโรงเงี้ย มันคงจะ พูด ยากนะเพราะว่า เพราะว่าคานรางวัลที่คานเนี่ยก็เป็นสูงสุดแล้วแต่ว่าพี่
แต่ในใจพี่อาจจะเป็นใช่
ไม่ไม่ไม่ได้มองว่ามันเป็นจุดเป้าหมายเป้าหมายแล้วคือเราทำหนังอย่างที่เราอยากทำ
ค่ะ
ไปเรื่อยๆคือการขึ้นเขายอดเนี้ยถึงมันสุดแล้วแต่ว่ามันมันมันดีเพราะว่ามัน มันเป็นความสำเร็จที่มันถูกถ่ายทอด
ใช่ค่ะทั่ว
ไปเยอะไปปักธงอะไรก็ตามเนี่ยก็มันทำให้แล้วหนังมันขายได้หลายประเทศมาก จนทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมันช่วยกับสิ่งที่ความที่เรารักก็คือโอกาสที่จะทำหนังเรื่องต่อไป
อ่าฮะใช่ค่ะช่วยได้เยอะเลยแล้ว
อืม
ยอดเขาลูกนี้พี่รู้สึกบางทีว้าเหวบ้างไหมคะ
เออไม่นะไม่นะเพราะว่า มันมีมันมีธงหลายธงมากอยู่บนนั้นซึ่งเป็นธงที่มีเกียรตินั้นเลยคือผู้กำกับที่เราชื่นชม
อืม
ผู้กำกับเป็นแบบว่าปรมาจารย์อะเรายังรู้สึกว่าธงเรามันยังเล็กๆเพราะว่าเป็นเด็กอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือมันมัน มันตรงข้ามด้วยซ้ำอ่ะเรารู้สึกว่าเราเหมือนกับว่าเพราะว่าพี่คิดเสมอว่าเฮ้ยจะทำเป็นชีวิตได้ไหมเนี่ยอาชีพนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเออมันเป็นการยอมรับอย่างหนึ่งว่านี่คืออาชีพที่เราทำได้นะอะไรเงี้ย
ทำได้
ก็ขอนแก่นเลยที่โตมา
จะได้
ต่อจากกรุงเทพต่อจาก
อ๋อเหรอคะเพราะกรุงเทพมีไม่กี่รอบ ก็คือคนต่างจังหวัดที่ต่อไปคือขอนแก่นก็จะได้ดู
ใช่แล้วก็ภูเก็ตเชียงใหม่
อืม แล้วหลังจากนี้อะค่ะ สมมติคนที่อยู่จังหวัดอื่น
ก็คงต้องเดินทางมาแล้วล่ะเพราะว่าเพราะจริงๆมันเป็นหนังทุนทุนต่ำแล้วก็เรามีพรินท์เดียวเราต้องเวียนครับทุกคนเซอร์ไพรส์ เอ่อเพราะว่าไม่เชื่อไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนดูเต็มโซเอาเกือบทุกรอบอะไรเงี้ย
เต็มพี่
เขาก็เลย
โดนเด้งออกหลายรอบมากเลยพวก <laughs>
ล่ะก็เลยก็เลยเออคือก็เลยต้องพยายามจัดการกันใหม่ว่าเออแล้วจะฉายเพราะว่าจะมีคนโทรมาจองอยู่อะไรเงี้ย
ตาอ้ายมันเป็นหยัง อ้ายมืนตาอยู่ มันเป็นหยังจั่งค่อยบ่เห็นหุ่ง
เจน
หือ
เสียงอะไรอะ
อ้ายรู้แต่ว่าอ้ายเคยเกิดอยู่หม้องนี้ บ่รู้ว่าเป็นคน หรือว่าเป็นสัตว์
เอื้อยฮวย แม่นเจ้าบ่ ผีบ่ยึดติดกับหม้องใด สิยึดติดแต่กับคน กับสิ่งมีชีวิต
ถ้าข้อยบ่มีชีวิตล่ะ
เรารู้สึกว่าหนังมันเป็นอิสระ คนดูก็ต้องมีอิสระด้วยอย่างเงี้ยในการได้ดู คือคุณตั้งเรตติ้งมาแล้วถึงขนาด ยี่สิบ plus เลยนะ
ใช่
ยี่สิบ plus คุณก็ควรเคารพด้วยว่าเขา
น่าจะมีความคิดพอที่จะ
คือเขาเลือกตัวแทนเข้าไปโหวต ในในสภาแล้วทำไมทำไมยังดูภาพบางภาพไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้คือความลักลั่นของของคนทำงานว่ายังมองว่าคนยังฉลาดไม่พอ ซึ่งเขาฉลาดกว่าคุณเยอะ